สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
You Activity Channel
วันนี้เราจะมารีวิว Color Your Mouth Fun Straws ของ Crayola ค่ะ
หรือหลอดเปลี่ยนสีลิ้นนะคะ มีทั้งหมด สี่สิบ แท่ง หก รสนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลย
ตึ้งแกะออกมาแล้วมี สี่สิบ แท่งนะคะ มี หก สีค่ะ มันก็จะมีรส
สีแดงค่ะ เป็นรสเชอร์รี่
สีส้มค่ะ เป็นรสส้มค่ะ
ตึ้งสีเหลืองค่ะ จะเป็นรสเลมอนค่ะ
สีเขียวค่ะ จะเป็นรสแอปเปิ้ลค่ะ
สีฟ้าค่ะ จะเป็นรสบลูเบอร์รี่ค่ะ
ตึ้งสีม่วงค่ะ เป็นรสองุ่นค่ะ
นี่นะคะ สีแดงก็จะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ หวานนิดเดียวค่ะ แต่เปรี้ยวมากเลยนะคะ
สีส้มนะคะก็จะเป็นรสส้มค่ะ รสเปรี้ยวๆนะคะ ไม่มีความหวานเลยค่ะ เป็นรสเปรี้ยวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมสีคู่ต่อไปกันค่ะ นี่นะคะ เรากินสีเขียวมาค่ะ เป็นรสแอปเปิลนะคะ มีกลิ่นเหมือนดัชมิลสีเขียวเลยค่ะ เปรี้ยวกว่านะคะ
ของเรานะคะจะเป็นรสสีเหลืองค่ะ จะเป็นรสเลมอนนะคะ รสชาติเปรี้ยวมากเลยค่ะ ของเรานะคะเมื่อกี้นี้เรากินสีแดงไปใช่ไหมคะ แล้วพอเรากินสีเหลืองไปค่ะ มันเป็นแม่สีเหมือนกัน พอมาผสมกันนะคะ มันก็เลยกลายเป็นสีส้มค่ะ
คู่สุดท้ายแล้วค่ะ เราชิมสีฟ้าดูนะคะ เป็นรสบลูเบอร์รี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เป็นรสเปรี้ยวๆนะคะ แต่พอชิมไปได้สักพักค่ะจะหวานค่ะ
ของเรานะคะจะเป็นสีม่วงค่ะ รสองุ่นค่ะ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เหมือนน้ำองุ่นเลยค่ะ
วันนี้เราก็ขอจบการรีวิว Color Fun Straws เพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง You Activity นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ